น้ำหวาน พัสวี และคุณสัพพสิริชาวานิชนั่งแท่นบริหาร ภายใต้บริษัทเมโกคอร์ปอเรชั่นจำกัด ทุ่มงบกว่า 100 ล้าน เปิดตัวผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโนโตมิ ตัวช่วยสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ สวยอย่างมั่นใจ พร้อมเปิดตัวพรีเซนเตอร์สาวสวยเซ็กซี่ อิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ 2022 รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศและฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
ขอขอบคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านเลยนะคะ ที่มางานน้ำหวานในวันนี้ ผลิตภัณฑ์น้ำหวานวันนี้ก็คือจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เน้นดูแลผู้หญิงค่ะ ดูแลผู้หญิงแบบที่ เหมือนโดยองค์รวมและด้วยสารสกัดจากธรรมชาติค่ะ เพราะว่าน้ำหวานคิดว่าผู้หญิงในปัจจุบันนะคะเราไม่จำเป็นต้องเข้าไปในสถานที่ต่างๆ ยิ่งในปัจจุบันยิ่งยุคโควิดด้วย เราอาจจะลดการดูแลตัวเองมาเป็นการดูแลอยู่ที่บ้าน ด้วยการทาน supplement แล้วก็อาหารเสริม ซึ่งน้ำหวานเชื่อว่าผู้หญิงยุคใหม่เนี่ยหันมาใส่ใจในสุขภาพยิ่งขึ้น เพราะฉะนั้นเราก็เลยทำตัวเนี้ยเสิร์ฟขึ้นมาสำหรับผู้หญิงยุคใหม่ที่ต้องการความมั่นใจในตัวเองในทุกวัน แล้วก็การดูดีจากภายใน ส่วนใหญ่ผลิตภัณฑ์ก็จะเป็น เขาเรียกเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะก็
เป็นสารสกัดธรรมชาติ 100% ครับแล้วก็มี ส่วนผสมเฉพาะที่เราคัดสรรมาอย่างดีเป็นพิเศษครับเพื่อที่จะให้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ย มี อยู่ในให้อยู่ในมือของผู้หญิงทุกคนที่ต้องการเสริมสร้างความมั่นใจให้กับตัวเอง
ครั้งนี้เนี่ยเราได้พรีเซนเตอร์ที่กำลังเป็นที่หมายปองของทุกแบรนด์ในตอนนี้นะคะแล้วน้องก็ทำงานน่ารักมากทำงานง่ายมากแล้วก็น้ำหวานเห็นความมั่นใจในตัวน้องเห็นความมุ่งมั่นในตัวน้องก็เลยอยากจะ
ตอนนี้
เหมือนทำงานร่วมกับน้องเพราะน้องเนี่ยเป็นตัวแทนสังคมยุคใหม่ที่ดีมากๆในเรื่องความมั่นใจความมุ่งมั่นในการทำงานแล้วก็ชีวิตที่ประสบความสำเร็จ
ได้ร่วมงานกับอิงฟ้าเป็นไงบ้างคะ
น้องน่ารักค่ะน่ารักทำงานง่ายอันนี้คือพูดจากใจเลยว่าน้องทำงานง่ายมากแล้วก็น่ารักมากคือเหมือนบางทีเราทำงานเราก็อาจจะได้พักน้อยหน่อยแต่น้องคือสู้ตลอดเวลา
ประทับใจ น้องๆแฟนคลับของอิงฟ้าทุกคนนะครับที่ถามไถ่กันเข้ามาแล้วก็ เหมือนว่าเวลาเราส่งข่าวอะไรเขาก็ให้การตอบรับอย่างดีแล้วก็น่ารักต้อนรับอย่างอบอุ่นจริงๆก็ ดีใจแล้วก็ชื่นใจแทนอิงฟ้าด้วยแล้วเราก็รู้สึกว่าคิดไม่ผิดเลยที่ ได้อิงฟ้ามาช่วย เสริมทัพให้กับ Product ของเรา
ตอนนี้กำลังจะเปิดตัววันนี้ค่ะแล้วก็ออกสู่ตลาดวันนี้เหมือนกัน
อะฮะ
ก็ด้วยตัวพรีเซนเตอร์เราเนี่ยทรงพลังมากเพราะฉะนั้นเนี่ยน้ำหวานคิดว่าเราก้าวไปสู่พันล้านได้ไม่ยากเลยค่ะ
เห็นบอกว่ายอดจองวันนี้ก็ถล่มทลายจากแฟนคลับน้องใช่ไหมคะ
<laughs> นี่
ใช่ค่ะแฟนคลับน้องให้การสนับสนุนดีมากๆค่ะอันนี้ก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับน้องอิงฟ้าทุกคนนะคะแล้วก็ขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยให้เราเป็นครอบครัวเดียวกันด้วยทำให้เรามีกำลังใจและยิ่งในเศรษฐกิจในช่วงนี้ด้วยค่ะทำให้เรารู้สึกมั่นใจในการทำงานยิ่งขึ้นแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
ได้บุคคลที่มีคุณภาพมากมาร่วมงานด้วยใช้ออนไลน์ทั้งหมดค่ะซึ่งออฟไลน์เราก็กำลังจะมีที่ห้างเซ็นทรัล
ค่ะ
ค่ะกำลังจะเปิดในเดือนหน้าวันที่2เข้าห้างเซ็นทรัล
อยาก
ก็วันนี้นะคะน้ำหวานต้องฝากโนโตมินะคะผลิตภัณฑ์ใหม่ จากแบรนด์ของเราคือทุกอย่างเนี่ยเราใส่ใจในคุณภาพแน่นอนเพราะว่าน้ำหวานเนี่ยกว่าจะทำตัวนี้ออกมาเนี่ยใช้เวลา2ปีในการดูแลสูตรในการพัฒนาขึ้นมาเป็นตัวนี้และน้ำหวานมั่นใจว่าน้ำหวานนำสินค้าที่มีคุณภาพสู่มือของทุกคนค่ะ